สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเชิญพวงมาลาหลวงวางหน้าหีบศพพนักงานพิทักษ์ป่าหลังถูกรถไฟชนเสียชีวิตขณะตระเวนตรวจไฟป่าตามทางรถไฟ ค่ำวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวางหน้าหีบศพนายสุชาติแซ่ลินวงศ์พนักงานพิทักษ์ป่าสังกัดอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านปางปงปางทรายหมู่ที่ 9 ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เนื่องจากถูกรถไฟชนระหว่างที่สำรวจแนวไฟตามข้างทางรถไฟดังกล่าวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งแพทย์ได้ช่วยชีวิตอย่างสุดความสามารถแต่นายสุชาติเสียเลือดมากก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและได้เสียชีวิตในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมาก ญาติได้รับศพของนายสุชาติออกจากโรงพยาบาลและนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านหน่วยงานต่างๆได้เข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนายสุชาติอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จังหวัดกระบี่ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 37 จังหวัดกระบี่โรงเรียนแห่งนี้มีผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา 95 คนเปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 929 คน และมีผลงานเด่นได้แก่รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษาโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ระดับยอดเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2562 และรางวัลชนะเลิศระดับประเทศการแข่งขันกีฬากาบัดดี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2563 องคมนตรีกล่าวชื่นชมการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 และให้โอวาทแก่นักเรียนว่า หน้าที่ของนักเรียนคือเรียนหนังสือและรับฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ เตรียมตัวเก็บสะสมทุนความรู้ทางวิชาการ และน้อมนำพระราโชบาย ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมของทุกศาสนา ขอให้เป็นคนดีมีความรักสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อนำไปใช้พัฒนาประเทศชาติ ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะได้ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 2 อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ได้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับโรงเรียน พร้อมรับฟังปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 586 คน มีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา 39 คน มีผลงานเด่นคือรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ และระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก กิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และรางวัลเหรียญทอง และรางวัลสื่อสร้างสรรค์ต้านการทุจริตสื่อภาพยนตร์สั้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ปีการศึกษา 2563 ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปจังหวัดตรัง เพื่อตรวจดูทรัพย์สินที่ดินของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพื้นที่ตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จำนวน 2 แปลง เนื้อที่รวม 10 ไร่ ซึ่งการใช้ประโยชน์จากที่ดินแปลงดังกล่าว มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบหมายให้จังหวัดตรัง ลงพื้นที่ตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยในที่ดินแปลงดังกล่าวมาโดยตลอด พร้อมกันนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่ที่ดินทั้งสองแปลง เพื่อตรวจดูและเยี่ยมเยียนชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวและใกล้เคียง พร้อมมอบถุงยางชีพให้ครัวเรือนดังกล่าวด้วย จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ